หลังจากที่ สี่ ทีมอาชีวะของไทยเราทำช็อกโลก สร้างประวัติศาสตร์ กวาดรางวัลเรียบแกะสลักหิมะ นานาชาติที่เมืองฮาร์บินประเทศจีน อย่างที่บอกว่าอันดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยไทยเรากวาดหมดเลย ไม่แบ่งให้ประเทศไหนเลย และทำเอาชาวจีนชาวต่างชาติทึ่งไปตามๆกันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้ว และคลิปนี้ครับมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับผลงานของน้องๆ แต่ละวิทยาลัยนะครับว่ามีแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะนี้ออกมาจนสามารถคว้ารางวัลแชมป์โลก รางวัลอันดับสอง อันดับสาม ได้แบบนี้ ติดตามพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS THAILAND NOW ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินได้ทำคลิปเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับชาวจีนชาวต่างชาติ ที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสามารถของเยาวชนไทยนะครับกับ สี่ ทีมอาชีวศึกษา ก็มีทั้งอุบล มีทั้งเสาวภา มีทั้งสระบุรีแล้วก็เชียงรายนะครับ สี่ ทีมเนี่ยเราส่งไป สี่ ทีมแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ สองพันยี่สิบหก ที่เมืองฮาร์บินประเทศจีนครับ ส่งแค่ สี่ ทีมนะครับ เราคว้ารางวัลทั้ง สี่ ทีมเลย ซึ่งคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยแอดมินได้พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็ย้อนไปฟังได้ และคลิปนี้ตามความต้องการของหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะฟังรายละเอียดของผลงานในแต่ละวิทยาลัยในการสร้างผลงานนี้ออกมาจนสามารถคว้าแชมป์โลกได้แบบนี้นะครับ ซึ่งผลงานแต่ละผลงานนั้นยิ่งใหญ่อลังการ สมกับไทยเราเนี่ยเคยเป็นแชมป์แทบจะทุกปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยติดตามอยู่ตลอดนะครับ อันดับหนึ่งบ้าง อันดับสองบ้าง แต่ละปีเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยเราก็ติดหนึ่งในสามแหละครับ แม้ว่าเราจะไม่มีหิมะเหมือนกับหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งการแข่งขันนี้เนี่ยในปีนี้มีอยู่ เก้า ประเทศกับ สี่สิบหก ทีมนะครับ ไทยเราก็ส่งไป สี่ ทีม สี่ อาชีวศึกษา ทีมที่คว้าอันดับหนึ่งแชมป์โลกได้เนี่ยก็เป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายนะครับ กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ส่วนอันดับสองครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี และอันดับสามได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมประกวดเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มาจากสาขาวิจิตรศิลป์ของวิทยาลัยในแต่ละที่นะครับ อย่างที่บอกว่าการแข่งขันมีอยู่ สี่สิบหก ทีมจาก เก้า ประเทศ ได้แก่จีน อังกฤษ ไทย โปรตุเกส สวิตเซอร์แลนด์ มาเก๊า ฮ่องกง มาเลเซีย และยูเครน ซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาคิดว่าไทยเรามาแข่งกันเองนะครับ เหมือนกับไทยจัดกันเองแข่งกันเองนะ เพราะว่าไม่แบ่งรางวัลให้ใครเลย อันดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยกวาดหมดเลย แม้ว่าจะส่งไป สี่ ทีม ก็ได้รางวัลทั้ง สี่ ทีม เดี๋ยวเรามากันที่รายละเอียดของอันดับสามนะครับจากทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีครับทีมนี้ก็เห็นส่งหลายปีแล้วนะครับปีนี้มาในชื่อผลงานเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตการศึกษาเนี่ยเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตจุดเริ่มต้นเล็กๆที่จุดประกายการเดินทางแห่งการดำรงอยู่ของแต่ละคนเริ่มต้นด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาอันอ่อนน้อมซึ่งค่อยๆคลี่คลายและเบ่งบานผ่านการรวบรวมความรู้และการบ่มเพาะความเข้าใจมันคือเมล็ดพันธุ์ที่หล่อเลี้ยงไม่เพียงแต่ตัวบุคคลเท่านั้นแต่ยังหล่อเลี้ยงโลกที่เบ่งบานอยู่รอบตัวของพวกเขาด้วยภาพที่เด็กเปิดหนังสือเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของนักสำรวจรุ่นเยาว์ที่ก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก ภายในหนังสือเพียงเล่มเดียวมีพลังที่จะเปิดโลกทัศน์ใหม่ส่องสว่างโลกที่ซ่อนเร้นและโอบอุ้มหัวใจด้วยความหวังและความอัศจรรย์เด็กคนนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริงผู้ที่กล้าจะฝันเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเติบโตอย่างอ่อนโยนได้รับการสนับสนุนจากพลังแห่งความอัศจรรย์หน่ออ่อนค่อยๆขยายออกเป็นกิ่งก้านแห่งการเรียนรู้ยื่นออกไปและขึ้นไปข้างบนจากรากที่แข็งแรงและอย่างลึกสู่ยอดที่สง่างามและทะเยอทะยานลวดลายที่ไล่ระดับขึ้นไปสะท้อนถึงการเดินทางของมนุษยชาติการเรียนรู้จากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยการเอาชนะความท้าทายครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งความรู้ผลิบานเป็นความแข็งแกร่งและความสำเร็จอนาคตที่เบ่งบานนี้คือวันพรุ่งนี้ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ตลอดชีวิตเส้นโค้งที่อ่อนโยนและพลิ้วไหวพาดผ่านชิ้นงานราวกับคลื่นแห่งพลังชีวิตสัญลักษณ์แห่งแรงบันดาลใจที่แพร่กระจายจากเด็กคนหนึ่งไปสู่โลกที่กว้างใหญ่พวกมันคือจุดประกายความฝันที่ไม่ยอมจางหายไปและนำทางของเราไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นอย่างเงียบๆและด้วยคำมั่นสัญญาที่จะสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนต่อมนุษยชาติไปไกลแสนไกล นี่คือรายละเอียดของชื่อผลงานนะครับแล้วก็คำอธิบายแรงบันดาลใจนะครับของรางวัลอันดับสามจากทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ต่อมาอันดับสองนะครับได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับภายใต้ชื่อผลงานมรดกแห่งบรรพกาลจุดประกายฝันใต้เงาหิมะ นำเสนอพลังของมรดกบรรพกาลด้านคุณธรรมและความอุดมสมบูรณ์ผ่านสัญลักษณ์ของพระแม่โคศกและกวนอูที่หลอมรวมเป็นรากเหง้าแห่งความมั่นคงเพื่อจุดประกายความฝันและและพลังสร้างสรรค์ใหม่ความเคลื่อนไหวของปลากัดไทยจีนสื่อถึงพลังขับเคลื่อนขณะที่รวงข้าวแทนความอุดมสมบูรณ์และหางนกยูงแทนความรุ่งเรืองซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้แนวคิดความฝันใต้เงาหิมะ ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ด้วยความบริสุทธิ์และความหวังในการสร้างอนาคตจากรากเหง้าอันทรงคุณค่าของอดีตอืมก็เป็นเรื่องราวของไทยกับจีนในอดีตด้วยนะครับไทยเราก็เป็นพระแม่โคศกส่วนจีนก็เป็นกวนอู ก็ถือว่าเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของทั้งไทยและจีนที่นำมาเล่าเรื่องผ่านผลงานศิลปะการแกะสลักหิมะในครั้งนี้สามารถคว้ารางวัลอันดับสองไปได้นะครับ ส่วนอันดับหนึ่งครับได้แก่วิทยาลัยสองวิทยาลัยจากประเทศไทยเรานั่นคือวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาครับภายใต้ชื่อผลงานเทพีแห่งชีวิตผู้ประทานน้ำซึ่งประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศเขตร้อนทำให้น้ำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและฝังรากลึกในประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน้ำเป็นสิ่งจำเป็นต่อความอยู่รอดของสรรพสิ่งทั้งเล็กและใหญ่เปรียบเสมือนกับมารดาผู้หล่อเลี้ยงชีวิตดังนั้นน้ำจึงมีความสำคัญต่อการกำเนิดและการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงสิ่งนี้ถูกนำเสนอผ่านงานศิลปะไทยร่วมสมัยซึ่งมีลักษณะเด่นคือท่าทางอันสง่างามของสตรีผู้เป็นมารดาเพื่อแสดงความเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างน้ำและการให้กำเนิดชีวิต ภาพแสดงให้เห็นถึงสตรีคนหนึ่งกำลังบีบน้ำจากเส้นผมของเธอเพื่อหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เห็นแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับที่เป็นเทพีแห่งผืนดินซึ่งในทางพุทธประวัตินะครับตอนมารผจญเนี่ยที่พระแม่ธรณีปรากฏกายบีบมวยผมหลั่งน้ำชนะพญามารถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินด้วยก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งร่วมไปได้ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา ต่อมานะครับคืออันดับหนึ่งเช่นเดียวกันผลงานจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายครับดินแดนแห่งศิลปะล้านนาศิลปินเด่นๆคืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับสำหรับเชียงรายเนี่ยสร้างผลงานภายใต้ชื่อผลงานและแรงบันดาลใจคือปลากัดที่เบ่งบานในแดนหิมะเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจของปลากัดสัญลักษณ์ของความงามและความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณของนักสู้ของคนไทยปลากัดทั้งสี่ตัวถูกออกแบบให้ว่ายวนรอบลูกโลกลดหลั่นกันตามลำดับเปรียบเสมือนกับกระบวนการเติบโตทางปัญญาตามแนวคิดบัวสี่เหล่าในพระพุทธศาสนาจากผู้ที่ยังคงไม่พร้อมรับแสงแห่งปัญญาจนถึงผู้ที่พร้อมเบ่งบานและเข้าถึงการตื่นรู้ประกาศตัวแรกสะท้อนถึงบัวใต้น้ำผู้ที่ยังต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเรียนรู้และเข้าใจโลกประกาศตัวที่สองสื่อถึงบัวปริ่มน้ำผู้ที่เริ่มเปิดใจรับโอกาสและพร้อมจะพัฒนาประกาศตัวที่สามแทนบัวพ้นน้ำผู้ที่มองเห็นเส้นทางแห่งปัญญาได้อย่างชัดเจนประกาศตัวที่สี่คือบัวที่จะบานในวันรุ่งขึ้นผู้ที่พร้อมเบ่งบานเต็มศักยภาพก้าวสู่ความสำเร็จความงดงามภายใน การจัดลำดับการว่ายน้ำของปลากัดทั้งสี่นั้นจึงไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาความรู้แต่ยังคงสะท้อนถึงการฟันฝ่าเส้นทางชีวิตอันเปี่ยมด้วยความพยายามเหมือนกับปลากัดที่ต้องสู้เพื่อการอยู่รอดการเติบโตและเปล่งประกายด้วยตัวของมันเองดอกบัวที่กึ่งกลางองค์ประกอบจึงกลายเป็นศูนย์รวมของการงอกงามทางสติปัญญาขณะที่ลูกโลกด้านหลังแทนเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาคือการก้าวไปสู่สายตาชาวโลกด้วยคุณค่าความคิดสร้างสรรค์และอัตลักษณ์แบบไทยเมื่อสัญลักษณ์ของปลาบัวและลูกโลกได้ประสานเข้ากันกับหิมะ ซึ่งเป็นวัตถุหลักในการแข่งขันในครั้งนี้หิมะจึงไม่ใช่เพียงสภาพแวดล้อมอันเยือกเย็นหากแต่เป็นความท้าทายใหม่ในขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่แห่งโอกาสใหม่เพราะงานแกะสลักหิมะต้องการความประณีตความอดทนและสมาธิเหมือนเส้นทางของผู้เรียนที่ต้องใช้ปัญญาความพยายามและความกล้าฝันเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดและการเติบโตในสถานการณ์ดังกล่าวผลงานนี้จึงเป็นภาพแทนของการเดินทางจากผู้เรียนรู้สู่ผู้เบ่งบานที่พร้อมนำความเป็นไทยออกสู่เวทีนานาชาติด้วยความภาคภูมิใจสร้างฝันด้วยหิมะจุดประกายอนาคตด้วยสติปัญญา เอาละครับนี่คือรายละเอียดนะครับจุดแรงบันดาลใจต่างๆในการสร้างผลงานของแต่ละผลงานทั้งสี่อาชีวะของไทยเราจนสามารถ กวาดทุกรางวัลในการแข่งขันในปีนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามเก็บหมดทั้งสี่วิทยาลัยสุดยอดจริงๆอันนี้ชาวจีนต่างชาติเนี่ยเขาก็ชื่นชมนะครับว่าเยาวชนไทยเนี่ยมีความสามารถมีฝีมือจริงๆนะเพราะว่าเราสร้างชื่อเสียงในการแกะสลักหิมะเนี่ยทุกปีนะครับทั้งที่จีนแล้วก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการแข่งแกะสลักหิมะเหมือนกันนะครับก็ไปโชว์ฝีมือเหมือนกันสำหรับไทยเราปีที่แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นทีมไหนนะครับก็คว้าอันดับสองมาได้เช่นเดียวกันและเพื่อนๆแล้วครับที่ฟังคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับภูมิใจยังไงอยากจะกล่าวถึงเด็กๆเหล่านี้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับเอาละครับ อี พี นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now ก็นำเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยมาฝากทุกท่านตามที่หลายคนนะครับร้องขอว่าอยากฟังรายละเอียดผลงานแรงบันดาลใจในแต่ละผลงานของเด็กๆในทั้งสี่วิทยาลัยนะครับก็นำมาฝากเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ